ก็เหมาะสมนะฮะสุรีโชว์ฟอร์มได้ดีทีเดียวแต่ปัญหาก็คือคุณคุยกับบุรีรัมย์รู้เรื่องไหมล่ะ
ครับ นั่นไง
นะฮะ
เพราะบุรีรัมย์ชลบุรีเขาบอกว่ายึดตามกฎฟีฟ่า
ผมว่าคุย ยากกว่าชลบุรีนะ คุยยากกว่าชลบุรี
ชลบุรีเขาบอกว่ายึดกฎฟีฟ่า
ครับ
แต่ว่าถ้าจะมีกรณีพิเศษเนี่ยก็มาคุยกันสมาคมฟุตบอลชอบทำอะไรแล้วไม่ปรึกษาเขาพูดอย่างนี้ส่วนบุรีรัมย์เนี่ยเขาบอกว่าเขาเล่นเยอะ
ฮะ ครับ
เขาก็ขอยึดตามกฎฟีฟ่าเหมือนกันซึ่งกฎฟีฟ่าในกรณีนี้เนี่ยนักฟุตบอลไปเล่นทีมชาติเกมรอบคัดเลือกอะไรทวีปเดียวกันเนี่ย
ครับ
เขาให้แค่4วัน
4 วัน
หน้า2หลัง1ก็คือรวมเดินทางด้วย
ครับ
ก่อนแข่ง2วัน1บวก1วันแข่งกันเป็น3วันวันกลับ
นั่นเท่ากับว่าถ้าสมมุติว่าทีมชาติไทยจะเล่นกับเลบานอนวันที่22นะ
ครับ
ยึดตามกฎฟีฟ่าเลย
ครับ
คือจะไปวันที่18ใช่ไหม
ไม่ถ้ากฎฟีฟ่าต้องไปวันที่20
20
20 21 2วันก่อนแข่ง22วันแข่ง
ครับ
23วันเดินทางกลับ
เดินทางกลับ
4วันเท่านั้นครับกฎฟีฟ่า
ไม่ได้ไปอุ่นเครื่องกับกาตาร์
ไม่ได้ไปแน่นอน
ก็จะได้ประโยชน์อะไรเพราะว่านักฟุตบอลอย่างบุรีรัมย์อย่างชลบุรีอย่างเงี้ยมันก็ปาเข้าไปครึ่งทีมกว่าแล้วอะ
ก็นั่นไง นั่นไงก็นั่นไงถึงบอกว่าเรื่องนี้ควรจะได้รับการเคลียร์โดยเร็ว
ครับก็จริงๆเนี่ย
นะฮะ
โค้ชคนเดียวไปพูดคุยเนี่ย
ครับ
ผมว่าไม่พอนะฮะ
ไม่พอแล้วครับ
บางทีเนี่ยท่านผู้บริหารก็อาจจะต้องบากหน้านะครับไปขอความกรุณาด้วยครับเป็นเห็นแก่ผลประโยชน์ของ
ครับ มิสเตอ
ทีมชาติไทยร่วมกัน
ร์โอเคต้องโชว์ผลงานหน่อย เพราะมิสเตอร์โอเคไปที่ไหนโอเคทุกที่ <laughs> คุณต้องอาจก่อนสินค้าต้องโชว์ผลงานหน่อย
ลองคุยนะลองคุยดูนะฮะเราก็อยากเห็นความสมานฉันท์นั้นเกิดขึ้นนะฮะ
นะครับ ครับ ใช่ ก็ตัวผู้เล่นก็อย่างที่บอกนะฮะเรียกวินนี่เรียกสุรีสุขาเข้ามาเสริมแล้ว
ครับ
นะครับส่วนแผนการเดินทางก็จะเดินทางวันที่15มีนาคมเพราะว่าต้องรอผู้เล่นจากเมืองทองเดินทางกลับมาจากญี่ปุ่นก่อน
ก็บอกว่าครั้งนี้คุณวรวีก็จะเดินทางไปด้วยนะ
ได้ข่าวว่าเป็นแม่ทัพด้วย
ไปด้วย
นะครับก็จะไปอุ่นเครื่องกับกาตาร์นะครับวันที่17มีนาคมครับหลังจากนั้นก็จะไปเล่นกับเลบานอนในวันที่22มีนาคม
ครับ
นะครับ
มาเก็บตกข่าวของทีมสโมสรนิดเดียวนะฮะก็ผมได้เกริ่นไปแล้วสำหรับทีมบางกอกกลาสครับหลังจากบุกไปพ่ายแพ้ให้กับสงขลายูไนเต็ดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโค้ช
ครับ
ของเขาเป็นคนแรกในคนนี้ฮะ
บิ๊กฟิล
ฟิลสตับบิลนะฮะเป็นคนแรกที่ถูกเด้งพ้นเก้าอี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะฮะ
เหตุผล ที่ออกเหตุผลตามข่าวเขาบอกว่าฟิลสตาบินทนแรงกดดันไม่ไหว
ครับ
ก็เลยประกาศลาออกเอง
ครับ
นะครับแต่เหตุผลอีกด้านหนึ่งอีกกระแสข่าวเขาบอกว่าทำงานร่วมกันเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเข้ากันในเรื่องของวัฒนธรรม นะฮะเขาบอกว่า ฟิลสตาบินเนี่ยชอบทำงานแบบ คือไม่ปรึกษา อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยสงสัยว่าโอ้โหขนาดไม่ปรึกษานะยังปล่อยเขาขายปล่อยนักบอลออกไป
นั่นน่ะสินะฮะ
จะหมดทีมอยู่แล้ว
สไตล์การทำทีมที่บางทีเนี่ยมันก็ดูเขาเรียกว่าขัดลูกหูลูกตา
ปล่อยไปเยอะมากอ่ะ
เยอะเกินไปหรือเปล่านะครับแล้วตอนนี้เนี่ยจะไปเรียกคืนมาจากไหนอะไรยังไงนะฮะก็คนที่มากู้สถานการณ์ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ
นั่นน่ะดิ ครับ
ก็เป็นโค้ชจุ่นอนุรักษ์ศรีเกิดนั่นเองจริงๆแล้วผมว่า จุนถึงแล้วล่ะน่าจะถึงเวลาแล้วล่ะ
แต่เขายังไม่ได้ตั้งนะคือแค่มันแค่รักษาการนะ
ยัง ขัดตาทัพ
เพราะฉะนั้นก็
เดี๋ยวก็อาจจะไปหาเรื่องมาอีกอะ อย่างนั้นหรือเปล่า
ไม่ผมใช้โคตรเปลืองมากนะพี่บี
ครับผม
ว่าเมืองทองเปลี่ยนทุกปีแล้วบางกอกกล๊าสที่เปลี่ยนรายครึ่งปีนะ
ค่ะ
<laughs> ไม่ได้เปลี่ยนทุกปีนะ ใช่ไหม
ก็ตังเยอะมั้ง นะฮะก็ลองรอดูกันต่อไปครับแต่ว่าแฟนๆของบางกอกกล๊าสหลายคนก็เหนื่อยหัวใจเหมือนกันนะ
ครับ
ในการเชียร์ทีมเนี่ยรอคอยความสำเร็จมานานแล้ว
ก็ รอดูฮะว่าพรุ่งนี้ครับสูตรบอลเปลี่ยนโค้ชจะใช้ได้หรือเปล่า
ไปเจอบุรีรัมย์
ไปเจอบุรีรัมย์เลย
นั่นน่ะสิ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการพรีวิวคู่นี้ด้วย
สักหน่อยนะฮะ
นะครับ
นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาแล้วเดี๋ยวมาวิเคราะห์วิจารณ์และดูโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลลีกของเราในสุดสัปดาห์นี้ครับ
ส่องส่องส่องบอลไทย ส่องส่องส่องบอลไทยคุณจะได้รู้คุณจะได้เห็น ส่องส่องส่องบอลไทย
เมามันมันคันคันทุกเรื่องกีฬากับ Sport Gossip โดยเฮียน็อตอภิสิทธิ์อภิสุขสิริอ้วนเพลย์เมเกอร์พรศักดิ์เขมทัศน์เอ็มฮอตสกอร์คมสันสีทอง และผ่านนบใจเกลือกลุ่มผู้ชายอารมณ์ดีฝีปากกล้าแซ่บซ่าทุกประเด็น มันสดทุกหยดขนาดไหน ดูได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์8โมงถึง9โมง
ส่องส่องส่องบอลไทย ส่องส่องส่องบอลไทยคุณจะได้รู้คุณจะได้เห็น ส่องส่องส่องบอลไทย
เอาละครับช่วงสุดท้ายแล้วของส่องกล้องบอลไทยนะครับก็มี SMS มาพอสมควร
ครับ อืม
หลากหลายทีมนะครับก็ให้ความคิดเห็นมา
ครับ
มีวันหนึ่งเขาบอกว่า กองเชียร์ผิดโทษกองเชียร์
อืม
แล้วถ้ากรรมการผิดเราจะโทษใครจากคนชอบดูบอลก็ต้องโทษกรรมการ
ก็ต้องโทษกรรมการเนี่ย
และคณะกรรมการผู้ตัดสิน
ครับ
เรียนอย่างตรงไปตรงมาแต่เคสของอย่างกรณีระยองอย่างเงี้ยก็ต้องยอมรับว่าคือเป็นกองเชียร์ที่ผิดเขาก็ต้องปรับกองเชียร์ปรับสโมสร
อืม ครับ
ในเรื่องคือมันเป็นความผิดจะแจ้งนะครับ
ใช่
สมมุติว่า กรณีอย่างเนี้ยไปเกิดขึ้นข้างนอก นอกสนามผมไม่ได้ชี้นำนะ ท่านฟังไปเกิดขึ้นที่อื่น มันจะมาเอาผิดกองเชียร์หรือใครเนี่ยหรือว่าจับมือใครดมเนี่ยมันก็คงไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใคร
ครับ
เพียงแต่ว่าอันนี้คือมันเกิดขึ้นที่สนามไง แล้วคนคนนั้นเนี่ยมันก็ชัดเจนว่าเป็นกองเชียร์
ครับ
นะครับมันก็เลยต้องถูกลงโทษไปแต่เรื่องผู้ตัดสิน ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่มีใครตรวจสอบเราเป็นสื่อเราจะตรวจสอบให้ท่านอยู่เป็นระยะอยู่แล้วพวกเขาก็โดนกันอ่านเหมือนกันในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมานะฮะ
ใช่ ไม่ได้ปกป้องกันนะฮะว่ากันตามเนื้อผ้านะครับแต่ว่าเราไม่สนับสนุนการไปตั้งศาลเตี้ย
ครับ ครับ
นะครับซึ่งมันไม่มีที่ไหนเขายอมรับกันหรอกฮะมันไม่มีเหตุผลในการถูกต้องอยู่แล้ว
ใช่นะครับเสียภาพลักษณ์เปล่าๆครับนะฮะเอาว่ากันใหม่
นะฮะ ใช่ ครับ
นะครับแมตช์ใหม่เราก็ล้างภาพลักษณ์กันใหม่ว่ากันใหม่นะครับ
ไปดูโปรแกรมการแข่งขันดีกว่าฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกนะครับสัปดาห์นี้เตะไปแล้ว1คู่นะฮะวันเสาร์มี3คู่ครับบิ๊กแมตช์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะพบกับบางกอกกลาสนะครับสุพรรณบุรีพบกับเชียงรายชัยนาทพบกับสงขลาครับ
ส่วนวันอาทิตย์นะครับนี่เตะกัน5คู่เลยชลบุรีนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์มี่ TOTSC ก็จะเล่นที่แจ้งวัฒนะกับอินซีเพื่อนตำรวจครับแบงคอกแหมไปเร็วแล้วกันนะโปรแกรม นะฮะท่านได้เห็นไปแล้วนะครับส่วนโปรแกรมยามาฮ่าลีกวันดิวิชั่น1ก็นี่แหละนะคู่อย่างแอร์ฟอร์สกระบี่ก็น่าดู
อะไรเรียงกันไป ครับ
อยุธยาระยองนะครับเจอกัน
ครับ
นะฮะ
มา preview กันเลยดีกว่านะฮะเอาคู่บิ๊กแมตช์ไทยพรีเมียร์ลีกกันไปเลยนะฮะดูโปรแกรมดิวิชั่น1ไปข้างหน้าจอนะฮะบิ๊กแมตช์ไทยพรีเมียร์ลีกก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะพบกับบางกอกกลาสวันพรุ่งนี้นะครับมีการถ่ายทอดสดทาง
ครับ ครับ
True Sport 2 ด้วย ก็บุรีรัมย์ในเกมแรกทำได้แค่เสมอนะครับสุพรรณบุรี 1-1 ขณะที่บางกอกกลาสเนี่ยบุกไปแพ้สงขลา
ฮะ
0-1 ก็วงแตกเลยฟิลสตาบินก็ต้องออกไปนะฮะ
ครับ
สถิติคู่นี้เนี่ยบุรีรัมย์เจอกับบางกอกกลาสทุกทัวร์นาเมนต์เนี่ยชนะติดต่อกันมาแล้ว9นัดครับพี่บี
ครับ
ทุกรายการนะฮะคือเหมาเลยนะครับเกมเนี่ยความพร้อมนะครับบุรีรัมย์เองเนี่ยตามข่าวเขาบอกว่าอาจจะมีการ rotation นักฟุตบอลพอสมควรเพราะว่ามีเกมที่ต้องเล่น AFC Champions League เจอกับ FC Seoul ในวันอังคารด้วย นะครับแต่เชื่อว่าตัวหลักๆอย่างชาริลชัปปุยนะฮะ ศิวรักษ์เทศสูงเนินธีรทรบุญมาทันไคฮิโรโนะอะไรพวกเนี้ย
จะได้ลง
แรมเซวุโตก็ต้องลงมันต้องลงเพราะว่านัดแรกเสียแต้มในบ้านไปแล้วไง
ใช่แล้วครับและอย่าลืมนะฮะคือเมืองทอง6แต้มไปแล้วเวลานี้ไปแล้วนะฮะ
นะครับ 6แต้มไปแล้ว ครับเพราะฉะนั้นยังไงบุรีรัมย์เนี่ยเอาเถอะผมว่าบุรีรัมย์เนี่ยกี่นัดกี่นัดก็ไม่มีทาง rotation ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะฮะ
ครับ
ขณะที่บางกอกกลาสนะครับเกมนี้โค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดจะคุมทีมเป็นเกมแรกแล้วก็จะกลับไปบุรีรัมย์ที่เขาเคยไปอยู่ช่วงหนึ่งช่วงสั้นๆนะครับบางกอกกลาสเองเนี่ยก็ต้องถามโค้ชจุนว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นยังไงแต่ที่แน่ๆนักเตะใหม่อย่างโกรันโยโควิชแล้วก็ชินโนสุเกะฮอนดะที่ยืมมาเนี่ย
ลงไม่ได้นะ
ที่มาจากบุรีรัมย์เนี่ยไม่ได้ลงแน่นอน
ฮะ
นะครับก็ต้องดูอย่างลีซอนะครับอย่างเจ้าเบนซ์พีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์เชอรี่เอกพันธ์นิรเสนรวมถึงบิลลี่เมเมตพวกนี้
ครับ
ก็จะเป็นกำลังสำคัญนะครับ แต่ดูแล้วผมว่าสถิติมันข่มกันมาก
ใช่
แล้วก็
ทั้งในและนอกบ้านนะ
ส
ทั้งในและนอกบ้านเลย
ภาพมันเหมือนว่าความพร้อมจิตใจมันต่างกัน
ครับ
ผมว่าเกมนี้บุรีรัมย์ก็จะย้ำแค้นเอาชนะได้อีกครับ
คิดเหมือนผมนะครับผมว่าเกมนี้เนี่ยบุรีรัมย์น่าจะได้3แต้มถ้าไม่ได้ถือว่าผิดพลาด
ครับ
นะครับผิดพลาดซะยิ่งกว่าเกมที่เจอสุพรรณบุรีซะอีกนะครับเพราะว่าฟุตบอลมันขี่กันแพ้ทางกัน
ครับแต่ก็อย่าลืมนะฮะว่าฤดูกาลนี้อย่างที่เราเห็นไปแล้วชลบุรีก็เคยชนะเทโรมา
นะครับ
4-5 นัดติด
ฮะ
มาปีนี้ก็สะดุดแล้ว
สะดุด เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นก็น่าสนใจอยู่เหมือนกัน นะครับก็หลังจากจบไทยพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้แล้วนะครับก็อย่าลืมฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีก
วันอังคาร
วันอังคารนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเล่นในบ้านเจอ FC โซนะครับ
ครับ
ส่วน SCG เมืองทองยูไนเต็ดบุกไปเยือนอุระวะเรดไดมอนด์
มีแฟนๆเขา SMS มาคุณเอาสักนิดที่บุรีรัมย์กับ FC โซคุณว่าใครดีกว่าใครแล้วผลน่าจบไง
คู่ไหน บุรีรัมย์ไม่แพ้ ผมเชื่อว่าฟอร์มกำลังคึกเล่นในบ้านด้วยสภาพอากาศ
ครับ
ก็บุรีรัมย์เริ่มต้นดีในถ้วยเอเชียอยู่แล้วไม่แพ้ฮะ
เห็น FC โซเล่นมั้งยัง
ยัง พี่บีว่าไง
ผมว่าบุรีรัมย์ชนะเลยอ่ะ
ชนะเลยเหรอโอ้โห
ผมว่านะไม่รู้สิผมดูแล้วเนี่ย
เขาเป็นแชมป์เคลีกไหมพี่
ก็ เรา ของทีมเราณเวลานี้คือต้องบอกว่า บุรีรัมย์เนี่ยนะในถ้วยเอเชียเนี่ยความตั้งใจที่มันบวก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 เข้าไปเนี่ยนะผมดูจากฟอร์มของเกมนัดแรกเอาชนะได้ครับ
ครับ แต่ก็มีลุ้นเพราะว่าผมไปดูมาวันที่เจอกับบริสเบนโรเนี่ย
ครับ
เล่นในบ้านมีมนต์ขลังจริงๆไง
ใช่ใช่
บุรีรัมย์เล่นในบ้านมีมนต์ขลังจริง
แต่ยังไม่ชนะใครเลยนะ เล่นในเวลา
ไม่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเข้ารอบแต่เอาแล้วคู่อุระวะเรดไดมอนด์กับเมืองทองเป็นไง
นี่มนต์ขลังจริงเหมือนกัน อุราวะนี่นะฮะคือต้องบอกว่าต้องยอมรับกันในสภาพความเป็นจริงนะ
ครับ
ว่าเมื่อเย็นที่ดูฟอร์มของเมืองทองแล้วเนี่ย เหนื่อยครับ การจะเอากลับมาสักหนึ่งแต้มนี่เหนื่อยเลย
โรลันลินส์ เป็นยังไงบ้างโรแลนลินส์
ตอน โรแลนลิ้นไร อย่างนี้หรือเปล่าแบบแฟนบอลหลายคนผิดหวังบ่นผิดหวังเอาไม่แน่เขาอาจจะไประเบิดฟอร์มเกมนัดนี้ก็ได้
ครับ
นะฮะ
อุระวะเรดไดมอนด์เนี่ยเป็นต้นแบบที่เอาพูดตรงๆเขาเหมือนจะถอดแบบแมนยูมาเลย
ใช่
ทั้งในเรื่องของทีมเรื่องของการเชียร์
สปอนเซอร์ก็ตัวเดียวกันมาก่อนนะ
เสื้อก็เหมือนกันเลย
เหมือนกัน
นะฮะเมื่อก่อนแล้วก็สนามที่ไปแข่งเนี่ยสนามไซตามะสเตเดียมนะฮะ
ครับ
สนามจัดเวิลด์คัพมาแล้วแต่ตอนนี้เนี่ยทางฝั่งกันนู้นหนาวมาก
ครับ
ขณะที่เมืองไทยร้อนมาก
แต่สนามนี้เนี่ยบอลเด็กเคยไปได้แชมป์ไซตามะมา
แต่เมืองทองผมชอบใจอย่างเขาใจถึงเขาไปพรุ่งนี้เลยใช่ไหมฮะ
นะฮะ ไปเลย
ไปพรุ่งนี้เลยก็มีเวลาปรับตัวโอ้โหวันอาทิตย์1วันวันจันทร์ก็น่าจะโอเคอะ แต่มาตรฐานก็ต้องยอมรับจริงๆอะ
ครับ
คือถ้าฟอร์มนี้นะฮะถ้าเกิดยอกก้ายังเล่นวางระบบแบบไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยนะเขาบอกเหมือนเดิมแต่เรารู้ก็ไม่เหมือนเดิมเนี่ย
ครับ
ผมว่าก็รอดยากเหมือนกัน
ใช่
นะ
ก็ผมคิดว่าถ้าได้หนึ่งแต้มกลับมาประสบความสำเร็จแล้วกันใช้คำนี้ดีกว่า
ก็เชียร์ให้ได้แต้มฮะยังไงก็ให้สโมสรไทยเนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนประเทศไทยอยู่แล้ว
นะครับให้กำลังใจกัน ครับผม
นะครับเอาสุดท้ายนะครับผู้โชคดีที่ได้ผ้าพันคอของอินซีเพื่อนตำรวจไปนะครับ วันนี้เนี่ยก็ส่งข้อความมาบอกว่า อยากให้แฟนบอลทุกทีมเชียร์บอลอย่างสันติให้อภัยผู้ตัดสินที่ผิดพลาด
นะครับ
ก็ได้ผ้าพันคอผืนนี้ไป
ก็ทันสมัยตรงกับเหตุการณ์พอดี
นะครับ ใช่ 083427 ส่องกล้องบอลไทย
ครับ ครับผม
เบอร์ขึ้นอยู่หน้าจอ
วันนี้นะครับก็รายการของเรานะครับ
นะครับ ขอบคุณผลิตภัณฑ์ด้วย
คีร่า
คีล่าและก็อินซีเพื่อนตำรวจ
ครับ ครับผม
นะครับ
แล้วก็พบกับเราสองคนได้ใหม่นะครับกับส่องกล้องบอลไทยในสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ขอให้ทุกท่านสนุกกับการดูฟุตบอล
ครับ
นะครับให้เต็มที่นะครับแล้วสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาพบกันกับผมบีบางปะกงนะครับแล้วก็บับเบิ้ล
ยิ่งรักรักสุวรรณครับ
ลาก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ส่องส่องกล้องบอลไทย ส่องส่องกล้องบอลไทย คุณจะได้รู้คุณจะได้เห็น ส่องส่องกล้องบอลไทย ส่องส่องกล้องบอลไทยคุณจะได้รู้คุณจะได้เห็น ส่องส่องกล้องบอลไทย
ออมซ่ามา